รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมลาโมลาสตูดิโอร่วมกับเว็บท่องเที่ยวเมืองไทย .com บางกอกโฮสต์เว็บโฮสติ้งเสนอรายการ
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรมากมาย
สนับสนุนการเดินทางโดย Spirit of the World ฮิมาลัยเซ็นเตอร์ Outdoor Innovation เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทยเมืองไทย .com
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้
นี่คือรายการโลกใบใหม่ครับเป็นรายการสารคดีท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมครับไปพบกับการเดินทางทุกๆพิกัดทั่วโลกเลยครับไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยหรือต่างแดนนะครับ
ให้คุณได้เจอ
尝下米酒吗？
<laughs> โอ้ได้รับการต้อนรับอย่างดีฮะแล้วที่นี่ก็คือเป็นหมู่บ้านของชาวแมวฮะผมเรียกว่าประเทศแมวก็ได้ฮะว่าที่นี่มีชาวแมวมากที่สุดในโลกเลยครับที่นี่คือเมืองกุ้ยหยางครับเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนใต้ของจีนนะครับ อยู่ด้านเหนือก็จะเป็นฉงชิ่งด้านล่างก็จะมีคุนหมิงมีเมืองสำคัญสำคัญครับห้อมล้อมของ เมืองนี้อยู่ฮะเมืองนี้ฮะอยู่ในหุบเขาครับมีพื้นที่ราบเนี่ยน้อยมากครับคุณผู้ชมครับแล้วก็สิ่งที่เราจะได้พบเห็นก็คือวิถีชุมชนฮะวิถีของชาวเขา บ้านเราเองก็รู้จัก ชาวแมวฮะ ที่นี่เขามีนี่คือต้นกำเนิดของชุมชนแมวหรือชาวแมวเลยครับแล้วเขาอยู่ที่นี่กันแบบเยอะแยะเป็น ล้านคนประมาณ4 ล้านคนได้นะคุณผู้ชมแล้วก็ณเมืองแห่งนี้ครับวันนี้เราก็ได้เข้ามาดูวิธีการอยู่วิธีการกินวิธีการเป็นของเขาว่าเขาทำยังไงและมีวัฒนธรรมในการเต้นรำการแสดงแบบนี้อย่างไรบ้างนะครับคุณผู้ชมดังนั้นฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางครับที่ การท่องเที่ยวมาอย่างประเทศจีนเนี่ยยังไม่มีทัวร์ใดเปิดอย่างเป็นทางการเลยครับแต่วันนี้ฮะเราเลยมาสำรวจเส้นทางนี้เพื่อที่จะเปิดโลกให้ทุกคนได้เห็นโลกใบใหม่ได้เห็นเส้นทางใหม่ๆและพิกัดใหม่ๆที่จะเดินทางมายังเมืองกุ้ยหยางแห่งนี้ครับ คุณผู้ชมฮะวันนี้ผมมาเจอน้องทรายครับผู้ที่
ค่ะ
พาพวกเราฮะนำล่องมาสำรวจเส้นทางที่กุ้ยหยางกุ้ยโจวแห่งนี้ครับน้องทรายฮะมาจากที่ไหนครับ
หิมาเซ็นเตอร์ค่ะ
อย่าบอกมาจากกรุงเทพนะเดี๋ยวเทคสอง
ค่ะ
<laughs> ยังไงฮะที่นี่ครับ
ก็เปิดเส้นทางใหม่นะคะ ก็อยากจะให้มาติดตามชมกัน พวกเรามากันเอง เดินทางกันเอง ต้องการบุกเบิกเส้นทางใหม่ๆ ก็ยังไงติดตามชมในรายการนะคะ
ครับนะอย่างที่บอกครับว่าเส้นทางเส้นนี้ครับเป็นเส้นทางที่ยังไม่มีบริษัททัวร์ไหนจัดแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้ เห็นได้เรียนรู้ได้เดินทางตามพวกเราในโทรทัศน์นะครับแล้วถ้ามีโอกาสคุณผู้ชมฮะ ตามพวกเรามาได้ตาม มากับทางฮิมาลัยก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ผมเพิ่งได้บัตรมาครับ ตอนนี้จะมีการแสดงให้เราได้ดูกันนะฮะคุณผู้ชมตามมาเร็วไปดูกันว่าการแสดงวิถีของชาวแม้วที่นี่ครับเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนี่คือต้นกำเนิดเลยนะฮะ
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
แต่เราไม่รู้ว่าข้างในว่าวันนี้เขาจะมีแสดงอะไรบ้างนะคุณผู้ชมยังไงตามไปดูก่อนดีกว่าแล้วก็ จะพยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดฮะตอนนี้กระจายกันถ่ายอยู่3มุมเลยนะก็เป็นอะไรที่แบบ ถ่ายได้เทคเดียวทีเดียวรอบเดียวอะ ยังไงจะพยายามตัดให้ชมการแสดงให้ได้มากที่สุดเลยครับตามไปโน
โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย
สิ่งหนึ่งที่มาเราได้รับอย่างแน่นอนเลยครับคือการอยู่กับธรรมชาติของ ชาวแมวที่นี่ครับและอยู่กับขุนเขาและสายน้ำ ความสวยงามของสถาปัตยกรรมครับโครงสร้างบ้านเรือนเขานี่สร้างด้วยไม้โดยเฉพาะเลย แล้วก็ส่วนอื่นประกอบก็คือหินเป็นหินภูเขาไฟเอ้ยไม่ใช่เป็นหินภูเขานะหินแกรนิตนั่นเองครับมาเป็นองค์ประกอบในการสร้างโครงสร้างบ้านให้มีความแข็งแรงนะครับและส่วนอื่นที่มีความละเอียดชดช้อยก็จะใช้ไม้ครับเป็นองค์ประกอบรองลงมาเลยครับ คุณผู้ชมฮะ มันเพลินมากครับกับบรรยากาศที่เราได้อยู่ได้เห็นวิถีของเขาที่นี่บอกแล้วครับว่าอากาศตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 25 องศาครับสบายๆเลยอะแล้วก็เราจะเห็นว่าวิถีเขาสร้างด้วยโครงไม้ทั้งสิ้นเลย ทำให้ผมนึกถึงที่หมู่บ้านโบราณก้งห่วงครับ คล้ายๆกันแบบนี้เลยครับก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้หรือเป็นหมู่บ้าน ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยฮะนึกว่าเป็นหมู่บ้านแมวที่เล็กๆเหมือนที่เมืองไทยแต่ตรงนี้ทำให้ ผมเปลี่ยนความรู้สึกแล้วแต่เดี๋ยวจะเข้าไปดูต่อครับว่าหมู่บ้านแห่งนี้ฮะมีอะไรโชว์ต่ออีกครับไปดูกัน
การแสดงของชนพื้นเมืองหรือชาวเผ่าแมวที่เมืองซีเจียงนี้บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของชาวเผ่าแมวเชื้อสายจีนได้อย่างสมบูรณ์ทำให้เราได้สัมผัสถึงวิธีการใช้ชีวิตของเขาเหล่านั้นได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายของชายหญิงเครื่องประดับที่เป็นเครื่องเงินที่สวยงามเครื่องดนตรีที่ใช้ในการร้องรำทำเพลงดูแล้วเพลิดเพลินจริงๆครับ
来了，朋友们，这里是热带海洋，我的故乡七大，请参加团结舞的朋友站在我这个位置来。这是我们今天上午为大家安排的最。
ออกมาเถอะกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
หลังจากที่เราดูการแสดงเสร็จแล้วเราก็มาดูบ้านช่องห้องหอของเขาครับเขาอยู่กันยังไงมีทั้งร้านค้ามีทั้งบ้านมีทั้งร้านอาหารมากมายเลยฮะและตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสถานที่อีกหนึ่งจุดพิกัดบนโลกใบนี้เลยครับที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับหากมีโอกาสหรือผ่านมาหรือว่ามีเวลาพักผ่อนจริงๆครับจะได้ใช้เส้นทางเส้นนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางอีกเส้นทางหนึ่งรับรองครับ อากาศเย็นๆแบบนี้ก็จะทำให้คุณผู้ชมได้มีความรู้สึกว่า มันมาเที่ยวได้ตลอดเวลาตลอดฤดูกาลมาได้ทั้งปีเลยครับ ตอนนี้เราได้มาถึงมื้อเที่ยงครับ อาหารที่นี่ครับเป็นอาหารแบบอาหารจีนพื้นบ้าน แต่รสชาติครับคนไทยชอบเพราะว่าชาวกุ้ยหยางครับเขาทานอาหารจีนนะครับก็อาหารจีนเนี่ยจะรสชาติที่คนไทยชอบ เพราะว่าเขาจะใส่สมุนไพรพวกหม่าล่าครับออกรสชาติเผ็ดๆแล้วก็ลิ้นชานิดนึงครับก็เป็นรสชาติที่เผ็ดร้อนเหมือนกับทางชาวเสฉวนทานนะครับดังนั้นผมบอกเลยว่าอาหารอร่อยครับทานได้แน่นอนไม่เลี่ยนเกินไปยังไงก็ตามฮะนี่ฮะพื้นฐานครับมีปลาที่นี่ก็ปลาเยอะมีน้ำเยอะใช่ไหมก็ใช้ปลาต้มคล้ายๆแกงส้มเลยนะก็มีไก่ต้ม ไอเนี่ย ดูง่ายๆมากครับมันคือถั่วฝักยาวนะแต่จริงๆแล้วมันมีรสชาติที่แบบว่าอมหวาน อันนี้เปรี้ยวเลยเนี่ย แสดงว่าเขาใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็มี หม่าล่านิดหน่อย บอกครับว่าอร่อยฮะดังนั้นครับสำหรับคนที่บอกว่า ไม่กล้ามาเมืองจีนเพราะว่าอาหารไม่อร่อยไม่ค่อยชอบแน่นอนครับมันไม่มีอะไรถูกปากเท่ากับอาหารไทยแต่ว่าถ้าเราอยู่เพื่อเรียนรู้ครับเดินทางเพื่อเรียนรู้ด้วยได้รู้จักวัฒนธรรมของเขาก็จะทำให้เราเปิดโลกทัศน์ตัวเองได้กว้างมากยิ่งขึ้นครับ ขอตัวทานก่อนนะ เอาอะไรดีเนาะ